เาแบนี้แหละไปตีอย่ายืนนะต้องยืมหน่อยหฟิล์มมึดตึ๊บังไว้บังไว้นะไปเตยไปเตยแล้วไม่เข้าไปเลอไม่ได้

ยคก่อระวังขาอย่าดันนะระวังขานะยะหลบอีกหอีได้แล้วปล่อยมาปล่อยมาครับปล่อยมานะครับขลังต้อนะครับดนนิดหน ไปเตยนั <t> ่งอยู่ตรงกลางนะับผู้ชมวังคาลังคาอด้ยนี่คือใบเตยนะคะนี่ับนี่ับเดี๋ยวคบคบแล้วผมยอมนะกำลังค่ะยังในเตยนะคะ

ขอ่คสอกมาตลดตามขาาชนะคน่บอหลังไม่ได้รถกระจกลงมาคุยกับเสือมักรแต่อย่างใดนี่ครับผู้ชมฮะยกมือว่าอย่ที่ไหครับเธอยกมือว่าอยู่ที่ไหนนะครับสชมพูนะคะนี่ผู้ชมฮะเสื้อไัเปิดหลังนะฮะเห็นเหลังขาวๆนี่คือเธอใส่เสื้อสีชมูมางี่มสน่อ ี pues ่ส ah, ั้นฮะไปไไปมัน่หลบแล้วพี่วางหน้าหไนันรถใครไม่มันไปไม่ได้พี่มันมีรถข้างหน้าไปรถถอไปถพอแล้วพอแล้วนไปนาปน้แไ่ไปรถ้หนัก ว่ารถหลังนรถหลังนะมีรถหลังอีกนรถหลังนะหลังมหลังครับี่มันแดงเลยแต่มันไม่รถเลยนะมันอยู่ลยองไหมองไห 懂吧？